จีนเฉิงตูสุดอลังการ สี่วัน สาม คืน หุบเขาสี่ดรุณี ชวงเฉียวโก ราชินีแห่งเสฉวน สัมผัสความงามอันน่าทึ่งของมณฑลเสฉวนแบบจัดเต็ม สี่วัน สาม คืน คุณจะได้เยือนอุทยานราชินีแห่งเสฉวน หุบเขาสี่ดารุณี และดื่มด่ำกับธรรมชาติสุดบริสุทธิ์ของหุบเขาชวงเฉียวโก ตื่นตาตื่นใจกับแพนด้าถ่ายเซลฟี่ และสถาปัตยกรรมสุดล้ำที่ร้านหนังสือจงซูเก๋อ ช้อปปิ้งแบรนด์เนมและสินค้าแฟชั่นที่ถนนชุนซีลู่ พร้อมเช็คอินไฮไลท์ แพนด้ายักษ์ปีนตึก และจอสามมิติยักษ์ ลิ้มลองอาหารเสฉวนรสเลิศ บินตรงสู่เฉิงตูด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ พร้อมอาหาร แปด มื้อจัดเต็ม โปรแกรมทัวร์ ZGTFU สาม สองห้าสามหก วี แซด สิ่งที่คุณจะได้รับจากทริปนี้ ประสบการณ์สุดประทับใจไม่รู้ลืม หุบเขาสี่ดารุณี ภูเขาสี่ดารุณี เยือนอุทยานอันงดงามที่ได้รับฉายาราชินีแห่งเสฉวน หรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งตะวันออก ยอดเขาสี่ลูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดปี ราวกับหญิงสาวสวมผ้าขาว ตื่นตาตื่นใจกับยอดเขาสูงกว่า หกพันสองร้อยห้าสิบ เมตร ทะเลสาบและน้ำตกอันบริสุทธิ์ ให้คุณได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ และถ่ายภาพทิวทัศน์สุดอลังการ หุบเขาชวงเฉียวโก ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในอุทยานสี่ดารุณี ธารน้ำยาว สามสิบห้า กิโลเมตร ไหลผ่านภูเขาเขียวขจี จุดชมวิวไฮไลท์อย่าง หุบเขาหยินหยาง ทุ่งต้นหยาง ธารน้ำแข็ง ภูเขากระจกแก้ว ภูเขาดวงอาทิตย์ ภูเขาดวงจันทร์ ยอดเขากระต่าย ทะเลสาบ และทุ่งหญ้าเหนียนยูป้า ที่จะทำให้คุณหลงไหลความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ตื่นตาตื่นใจกับความน่ารักของแพนด้า และความทันสมัยของเฉิงตู จัตุรัสอย่างเทียนโหวสแควร์ และรูปแพนด้าถ่ายเซลฟี่ ถ่ายรูปกับผลงานศิลปะสุดน่ารัก แพนด้าถ่ายเซลฟี่ ที่ตั้งอยู่กลางจัตุรัส เป็นแพนด้าตัวยักษ์ที่ออกแบบโดย ฟลอเรนทีน ฮอฟแมน กำลังนอนหงายจับไม้เซลฟี่ถ่ายรูปอย่างสบายอารมณ์ ร้านหนังสือจงซูเก๋อ ตื่นตาตื่นใจกับร้านหนังสือที่พาคุณสู่อนาคต ด้วยเวทมนต์ของการดีไซน์ บรรยากาศเสมือนหลุดเข้าไปในฉากภาพยนตร์แฟนตาซี ผสมผสานความขลังของโรงเรียนเวทมนต์ และภาพลวงตาของกระจกสะท้อน เป็นประสบการณ์การอ่านที่เหนือกว่าที่คุณเคยสัมผัส พิพิธภัณฑ์ผ้าปักเสฉวน เรียนรู้และชื่นชมศิลปะผ้าปักซูเฉียน อันเลื่องชื่อของมณฑลเสฉวน โดดเด่นด้วยลวดลายประณีต สีสันงดงาม และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ถนนคนเดินฟางหัวเปดดิ้งสตรีท ถนนคนเดินสุดชิคที่รวมเหล่าวัยรุ่นมาเช็คอิน นั่งชิลในคาเฟ่หลายแห่ง และถ่ายภาพสวยๆ ในทุกตรอกซอกแซว เฉิงตู Global Center ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครบครันทั้งช้อปปิ้ง สวนน้ำ โรงแรม โรงภาพยนตร์ และสวนสนุก indoor เพลิดเพลินได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ น้ำพุแสงสีไม้ป่า ชมโชว์น้ำพุสุดตระการตาหน้าห้าง เอส เค พี ที่ผสานแสงสีเสียง กับศิลปะแห่งไม้ป่าสไตล์เสฉวน สร้างบรรยากาศสุดโรแมนติกยามค่ำคืน เป็นจุดถ่ายภาพยอดฮิตที่พลาดไม่ได้ ช้อปปิ้งและเช็คอินสุดฮิตในใจกลางเฉิงตู ถนนชุนซีลู่ ศูนย์กลางการช้อปปิ้งที่คึกคักที่สุดในเฉิงตู มีร้านค้ามากกว่า เจ็ดร้อย แห่ง รวมทั้งห้างสรรพสินค้าชื่อดัง แบรนด์หรูระดับโลก และสินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ แพนด้ายักษ์ปีนตึก ไอ เอฟ เอส เช็คอินกับประติมากรรมแพนด้าตัวอ้วนน่ารักขนาดมหึมา ที่กำลังไต่ปีนอาคาร ไอ เอฟ เอส เป็นสัญลักษณ์ร่วมสมัยของเฉิงตู ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาถ่ายภาพ จอสามมิติยักษ์ ตะลึงกับภาพสามมิติด้วยตาเปล่าบนจอขนาดใหญ่ยักษ์ที่หัวถนน โดยเฉพาะภาพเจ้าหมีแพนด้าสุดน่ารัก ที่สร้างความสนใจให้นักท่องเที่ยวต้องหยุดชม Pop Mart ร้านค้าของเล่นยอดฮิตที่มาแรงมากตอนนี้ ให้คุณได้เลือกจุ่ม Art Toys สะสมเป็นของที่ระลึกกลับประเทศไทย ย่านไทกูหลี มุม hip ของเมืองแพนด้า ที่สายช็อปสายกินต้องห้ามพลาด แลนด์มาร์คสุดฮอตที่รวมแฟชั่น คาเฟ่ ร้านอาหารและวัฒนธรรมไว้ครบเครื่อง ช้อปปิ้งจุใจ ถ่ายรูปสวยทุกมุม และอิ่มอร่อยกับอาหารเสฉวนและคาเฟ่ดีไซน์สวย อิ่มอร่อยกับเมนูพิเศษ ปลาต้มผักกาดดองเมนูต้นตำรับเสฉวน สุกี้หม่าล่ารสชาติจัดจ้านถึงใจ และอาหารท้องถิ่นรสเลิศอีก แปด มื้อ ราคาเริ่มต้นเพียง หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดินทาง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมาและกรุ๊ปส่วนตัว บริษัท Chevy Travel จำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ ททท หนึ่งสิบทับหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ ไลน์ เจ เก้า สี่ หก สาม สนใจรีบทักรีบจองสอบถามได้เลยค่ะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัด